คลิปนี้ทดสอบก่อนส่งนะครับ เป็นงานซ่อมนะครับ ตัว 12000 วัตต์นะครับ ทดสอบกับฮีเตอร์ตัวละ 3,000 วัตต์ 2 ตัว 6,000 วัตต์นะครับ มาดูโหลดตอนนี้อยู่ที่ 6,200 วัตต์นะครับ ก็ตีไปประมาณ 6,000 วัตต์นะครับ ทดสอบกับ 324 48 โวลต์ BMS JK นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทดสอบกับไฟเบอร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ให้มันหยุดกัน โหลดเป็นฮีเตอร์นะครับ โหลดต่อเนื่องนะครับ 6,000 วัตต์นะครับ ก็เอาเลยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ ทีนี้บวกไฟเบอร์เข้าไปใหม่นะครับ กระชากอยู่ราวๆ10,000 วัตต์พอดีนะครับ ก็คือ 6,000 บวกไฟเบอร์ประมาณ 4,000 กว่าวัตต์นะครับ ก็ประมาณ 9,000 10,000 วัตต์พอดีนะครับ ตอนนี้ตัดโหลดนะครับ เพราะว่าฮีเตอร์ร้อน แดงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิดโหลดแล้วนะครับ ตอนนี้โหลดเป็นศูนย์แล้วนะครับ ตัวนี้อาการอย่างที่บอกนะครับ ก็คือ CPU เสียนะครับ ก็คือเปลี่ยน CPU ตัวบนออกนะครับ ใช้เป็นของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นของผมนะครับ เริ่มจากนี้นะ อีกอย่างนะครับ บอร์ดไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือสายเนี่ยสายแพรเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องได้ไล่สายใหม่นะครับ ก็คือใช้วิธีบัดกรี เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไอแบบเสียบแบบนี้นะครับ หม้อแปลงใหญ่นะครับ ก็น่าจะทองแดงแท้เพราะว่ามันแข็งนะครับ หม้อแปลงค่อนข้างแข็ง ถ้าเป็นอลูพวกนี้มันจะนิ่มๆนะครับ จอก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นจอทัชสกรีน ก็ ตัวนี้ผมตั้งไว้แค่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ แต่อินเวอร์เตอร์ลูกค้าเป็นตัว 20,000 นะครับ ก็เรื่องระบายนะครับ เรื่องระบายก็มีพัดลมเป่าตัวเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมดูดออก พัดลมนี้ก็จะดูดน่าจะเจอเฉพาะหม้อแปลงกับอุณหภูมิภายในห้องนะครับ ตัวนี้เป่า heat sink นะครับ ก็อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ จอนะครับ จอก็เป็นจอใหม่ เนี่ยถ้าดูด้านนี้นะครับ ถ้าดูด้านนี้มันก็จะกลับด้านนะครับเขาเรียกอะไร มันก็จะได้ดูด้านข้างนะครับ แต่ถ้ามาดูด้านนี้มันจะได้ดูแบบ ด้านหน้านะครับ ก็ทดสอบประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยนะครับ หรือสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ